เพิ่งปรับ rebalance margin อ่ะเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่ามีผลบังคับใช้คือ 17 นาฬิกาของวันที่ 2โดยปรับความเสี่ยงง่ายๆ
อืม
เขาเรียกว่า Super Margin Gold จากเดิม GO เนี่ย GO Go เนี่ยที่เขาตั้งอ่ะเดิม 35,000 เป็น 62,000เทรดได้
โอ้โห
1 สัญญา
สัญญานี้มีมูลค่าเท่าไหร่
มีมูลค่าด้วยตัวมันเองคือ 35,000 มันเป็นดัชนีตัวหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะแยก GF 10 กับ
อ่า
GF 50 เปรียบเทียบ GF 10 เปรียบเทียบคือทอง 10 บาท
ครับ
เป็นทองราคาทองไทย ราคาทองไทยก็จะเป็นราคา 26,000 กว่าตามราคาหน้าเทรด GF 10 กับ GF 50 แต่ Product ใหม่ของ GO จะเป็นราคาทองนอก
อืม
ต่อออน คือตอนนี้ทองเท่าไหร่ 1,980 ก็เป็น 1,980
อิงดัชนีนอกเหรอครับ
ถูกต้อง แต่อิงดัชนีนอกมีบวก spread อีก 4 หรือ 8 ในบางวัน
อิงดัชนีไทย
อิงดัชนีไทยแต่จ่ายแค่ 10% ก็คือเหมือนกับคุณเล่น single stock ตัวหนึ่งของ AOT Single Stock U อะไรเงี้ยครับ ทุก 3 เดือนจะเปลี่ยนซีรีส์ไปเรื่อยๆแต่
ครับ
GO คือเอาดัชนีนอกเลยโดยตรง แต่มีค่า spread
แต่นี้อิงเป็นถ้าเป็นโกออนไลน์เนี่ยคือเป็นจุดใช่ไหมครับนับเป็นจุดจุดไม่ได้เป็น pip นะ
เป็นจุดนะเป็นจุดจุดละ ใช่นะเป็นจุดจุดละ 300 บาท
อ่า
ครับผม GF10 นับเป็นเหมือนกับซื้อทองไทย 10 บาท
ครับ
ตอนนี้225,960เนี่ยเป็นเลเวอเรจที่เขาคิดมาของเดิม คุณต้องใช้เลเวอเรจใช้เงินอ่ะค้ำประกันหรือวางไว้ 27,000กันความเสี่ยง
ครับ
หมายความว่าคุณซื้อวันนี้คุณออกได้อีกทีสมมติซื้อวันพฤหัสตอนเย็นพรุ่งนี้ตอนเย็น
ครับ
คุณออกได้อีกทีวันจันทร์อ่ะรับความเสี่ยงไปอีก4 วัน <laughs> ว่าทองโลกมันจะไปยังไงก็เปิดมาวันจันทร์จ่ายตังค์
เหมือน เหมือนถือไว้แทงหวยเลยนะ
ก็แทงหวยอ่ะก็แทงหวยอ่ะ
นาว่ามีโอกาสถูกหวยกับ <laughs> ไอ้นี้อะไรถูกง่ายกว่า
พอกันเลยอยู่
หน้าซีซั่น6เขาอาจจะสื่อว่าเอ้ยไอ้ที่เราปลูกต้นไม้ไปเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ไอ้ซีซั่น6อยู่ไหนนะ
หกอยู่นี่ครับ VI VI
อ๋อเริ่มทำงานกราฟิกเราพอพูดปุ๊บ
อ่า VI นี่แปลว่าอะไรครับ
in value investor
อ่า
คือมันเป็น
คือยังไงครับ
นักลงทุนแบบ เน้นมูลค่าหรือว่า มูลค่าทางราคาเขาบอกว่าอะไรนะนักลงทุน
อืม
VI จะต้องซื้อตอนแดง
อ่า
ขายตอนเขียว
อ่า
นักเก็งกำไรหรือแมงเม่าเอาเรียกแมงเม่าแล้วกัน
ครับ
ซื้อตอนเขียวขายตอนแดง
อ่า
<laughs> ตลาดแดงๆอ่ะก็ซื้อซะ
ครับ
แต่ว่าคำถามเขาไม่ได้ดูอาจจะไม่ได้ดูกราฟ
อืม
อาจจะดูมูลค่าของสินทรัพย์
ครับจาก
มีใครแล้วก็ใครมีเพื่อนฝากทิ้งท้ายหน่อยใครมีเพื่อนการแข่งขันซีซั่น6เริ่มต้นแล้ว
ครับ ใช่ครับ
มาสมัครเริ่มต้นมาสมัครได้ละ
อ่ะโอเควันนี้สวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับ